ส้มตำซั่วหมูยอแล้วก็ทอดปลาแดดเดียวกินกันนะคะวันนี้ มาสับมะละกอกันก่อนเลยจ้า มาโขลกพริกกระเทียมกันต่อนะจ๊ะ พอโขลกละเอียดแล้วก็เอาถั่วฝักยาวลงไปจ้า ตำให้แหลกสักหน่อยนึงจะได้กินแซ่บๆเนาะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปสักหน่อย แล้วก็น้ำปลา ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ น้ำปลาร้า ผงนัวนะคะ ตามชอบเลยจ้า ใส่หลายกะนัวหลายเด้อพี่น้อง ตำๆให้เข้ากันสักหน่อยเนาะ เอามะเขือเทศลงไป แล้วก็มะนาวนะจ๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้ที่ก็ลองชิมดูเด้อ ถ้าแซ่บได้ที่แล้วก็เอามะละกอลงไปนะคะ ตำๆให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันได้ที่ละก็ใส่เส้นขนมจีนลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิดนึงนะคะ สุดท้ายแล้วก็เอาหมูยอลงไปเลยจ้ะ สูตรนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แซ่บอีหลี นี่ละจ้า ตำซั่วหมูยอนะจ๊ะ ทำง่ายง่าย ไปลองทำกันกินดูเด้อ แซ่บอีหลีเด้อจ้า ยิ่งมากินกับปลาทอดแดดเดียวนะ ยิ่งแซ่บเข้ากันเลยจ้ะ มาทอดปลาแป๊บเดียวก็สุกละ ไม่ถึง 3 นาที ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของตำซั่วหมูยอ แล้วก็ปลาแดดเดียวทอดเหลืองๆ กรอบๆ อร่อยอร่อยจ้า คอนเฟิร์มว่าแซ่บอีหลีเด้อ